สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องบิวตี้ลำเพลิน OFFICIAL นะคะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะพี่น้อง เมื่อคืนนี้ฝนตกแฮงนะคะ เล่นก็บ่ได้นะคะ ตกเบิดคืนเลยค่ะ เพิ่งหยุดหว่างตี 5 นี่นะคะ เพิ่งหยุดเมื่อตี 5 นะคะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องบิวตี้ลำเพลิน OFFICIAL นะคะพี่น้อง ซอยกันแชร์หน่อยเด้อพี่น้อง ฝากใครที่ยังไม่ติดตามกดติดตามได้นะคะพี่น้อง ซอยกันแชร์หน่อยเด้อ มื้อนี้พี่น้อง หน้างาน เจ้าใจเขาว่าจั่งใด เมื่อคืนตก ฮอดเพลงอัน สิฮอดเพลงกลองยาวยามใดฝนตกยามนั้นโลดพี่น้อง นี่นะครับบรรยากาศหน้าเวทีนะคะพี่น้อง ตอนนี้ทีมงานเรากำลังจะมาเวทีนะคะ ไปกันต่อที่บุรีรัมย์นะคะ อำเภอนางรองนะคะ เฮ้ย เละเป็นเละค่ะพี่น้อง บากอีกรอบ รถแอมสังกะสีติดแล้วนะคะ รถแอมสังกะสี ขี้ตม ไอ้หมื่น นี่ทีมงานเรากำลังจะเก็บของนะครับพี่น้อง สู้ๆ เด้ออ้ายบ่าวตุ้ย พี่น้องทีมงานเราตื่นขึ้นมาเก็บของ เมื่อคืนก็เล่นกันบ่ได้ ฮอดเพลงอันกลองยาวยามใดอัน แม่นอันตกลัดโลดฝนนี่ น่าเบื่อ ชีวิตหมอลำแดนเซอร์เป็นจั่งนี้พี่น้อง เมื่อคืนนี่ข้อยเก็บของนำก็จะบ่ทัน เมื่อคืนนี่หนูเก็บของนำก็บ่ทันนะพี่น้อง เพราะหยัง ฝนมันตกมาแฮง ชุดก็เปียก เต็นท์น้องก็เปียก เป็นห่วงเต็นท์น้องก็เทิงปานนั้นนะคะ เป็นห่วงเต็นท์น้อง เพราะว่าน้ำฝนมันสอด เพราะว่ากางคู่กันกับแม่ ขนาดก็สิได้แยก เมื่อวานนี่ก็กลองยาวคือกันนะพี่น้อง กำลังจะขึ้นเพลงกลองยาว ฝนตกมาลัดทางแล้ว มามื้อนี้ก็จะขึ้นเพลงกลองยาวอีก ฝนตกลัดอีก มันได้มืดมาอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้หนูว่ามันสิหยุดให้ หยุดให้ แต่ว่ามันก็สิตกมาอีกคือเก่าเด้บัดนี้ แผนกฉากนะครับพี่น้อง ทีมแผนกฉาก แผนกหยังหลายๆ อย่าง กำลังเก็บของ เมื่อคืนนี้บ่ได้เล่นก็เอาลังขึ้นรถลังแล้วบ่ได้นะครับพี่น้อง ทยอยเก็บขึ้นมาขึ้นรถลัง นี่นะคะ หม่องรถคอนวอยจอด นี่นะคะ รถรางขึ้นเสร็จเรียบร้อยนะคะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบิวตี้ลำเพลิน OFFICIAL นะครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อ กดไลค์กดแชร์นะคะ จะพามาเบิ่งแม่ใหญ่รุดพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ เพิ่นตื่นไปเนาะ นี่ ว้าว ตื่นได้แล้วค่ะ ตื่นได้แล้วค่ะ ตื่นได้แล้วค่ะ
ห่มก็บ่มาห่มให้ ปล่อยคนหนาว
ไผล่ะ
หมาตัวใด
ก็เอามาห่มให้อยู่เด้ ก็ว่าก็ย่างมาหาอยู่
ลูกพอดี
ย่างมาหาอยู่เด้ ก็ย่างมาถามอยู่ ก็บอกว่ากินข้าวแล้วบ่ ย่างมาถามอยู่ จั่งซี้แหละพี่น้อง มาหาแม่ แม่ก็ว่าให้ไปก่อน นี่ล่ะ หนูก็ปาให้เขาเจ้าขึ้นลังเบิดก่อน เพราะว่าลังน้องน่ะอยู่ชั้นสอง เพราะมันให้เพิ่นขึ้นชั้นบนก่อนนะคะพี่น้อง ลังน้องอยู่ชั้นสองหม่องนี้นะคะ แต่ว่าอยู่ข้างใน หนูก็ทยอยเอามา เพราะว่าหยัง ถ้าเอามาปุ๊บ เอามากองๆ ไว้ตรงนี้ มันจะเปียก เดี๋ยวกลัวลัง เผื่อลังเขาแตก มันก็จะเปียกนะคะพี่น้อง เผื่อลังน้องเปียก อย่ามันลังน้องแตกโน่นนี่นั่น ก็เลยเราก็ต้องทยอยเอามา เพื่อความปลอดภัยของเรานะคะ ทีมงานเรากำลังจะม้างโครงเหล็กนะครับพี่น้อง นี่ม้างซาก โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ก็ส่ำนี้นะคะพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย